ลงแล้วมันหยิบได้เพราะมันหมอบ
อ๋อแล้วดูเข้ามาไม่ทันเหลือกี่คนเนี่ย Survival 1 What the แล้วมันจะเล่นกันยังไงวะเนี่ยคนดูนะครับผมอยากจะใช้ auto click มากครับ ผมอยากจะใช้ auto click มากครับ อยากรู้อันนี้ผมขอเป็นกรณีศึกษานะครับคนดูกรณีศึกษาแค่อันนี้ผมไม่ได้จะมายิงฉลามนะครับ
ไม่ให้ยิงฉลามแล้วเอามายิงใคร
ผมอยากรู้นะครับว่าความเร็วมันเร็วขนาดไหนโดยผมจะทดลองปืนครับปืน AK47 นะครับ
เล่นปืนรัวซะด้วย
ใครเป็นวะ
ครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เฮ้ย กรณีศึกษานะครับ
กูว่าไม่น่าใช่กรณีศึกษากูว่าส่วนตัวล้วนๆ
เดี๋ยวจะได้ลองใช้ด้วยตัวเองดูนะครับว่ากี่วินะครับผมจะลองนับดู AK ครับแล้วเรามาดูเลือดฉลามกันนะครับ โอเคนะครับเราได้ทดสอบแล้วครับก่อนอื่นนะครับยิงกับเพดานก่อนนะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นกูอะ
1 วิครับ1 วินะครับเรามาลองกับการใช้จริงกันนะครับ ขอคมๆครับเราแค่กด F6 นะครับเราก็จะสามารถคมแบบคนโคตรพ่อคุณแม่คมได้แล้ว เดี๋ยวนะครับ
ก็ได้มั้ง
ไม่แนะนำให้ตามเป็นอย่างน้อยนะครับ
เจอตกเรือตกเรือเอา
มึงอย่านะ
ใจ ตาม
สัพพะวะโตนาโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
กูตกเรือขึ้นมามึงยิงกูแน่เลย
ตอนนี้นะครับเอาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวกด F6 ก่อนนะครับ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32
อ๋อไม่เหลือเชื่อมากครับคนดูผมกดไม่โดน ตอนนี้ผมต้องสแปม ไม่เมื่อชีวิตรอดของผม ตอนนี้นะครับชิบหายแล้วครับ ไม่รู้จะพูดอะไรน่ากลัวมาก
อ้ำเลยอ้ำเลยอ้ำ
ตอนนี้ครับผมพยายาม
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
รองพื้นนะรองพื้นของจริง
แทบบี้ไหนวะเฮ้ยแทบบี้อยู่ไหนอะ
ตามรองพื้น
โอ้ยมึงจะฆ่ากูมึงก็ช่วยแบบอ่อนโยนได้ไหมนะไม่ใช่จัมป์สแกร์นะ โคตรน่ากลัวเลยแล้วตอนมืดมันไม่เห็นฉลามอยู่บนพื้นด้วยไง ไม่เห็นฉลามอยู่บนพื้นมันไม่เห็นฉลามอยู่ใต้ทะเลนะครับโคตรน่ากลัวเมื่อกี้